พวกมันมากันแล้ว
ขอโทษนะ ที่ฉันไม่แข็งแกร่งพอจะพาเธอออกไปจากที่นี่ได้ ถ้าฉันมีพลังมากกว่านี้แล้วก็
เฮ้ย ไม่เป็นไร นายพาฉันมาถึงที่นี่ได้ มันก็มากเกินพอแล้ว อ๋อ จริงด้วย ฉันมีของบางอย่างจะให้นาย
ของที่ว่ามันคืออะไร
นายเคยดูหนังไหมเฟรดดี้
เคยสิ ว่าแต่หนังเรื่องอะไรเหรอ
เรื่องที่จะมีคนคนหนึ่งใช้พลังแมงมุมน่ะ เจอแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำได้ไหม
ได้สิ ฉันเชื่อในตัวนาย
ฉันคือผู้ที่กำจัดเหล่าร้าย และปกป้องเด็กๆจากความชั่วร้าย เพราะฉันคือเฟรดดี้